วันนี้เราเรียนเรื่องการเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นพหุคูณของ 10 100 หรือ 1000 ในรูปทศนิยม เอ๊ะ ฟังแล้วงงๆ โจทย์ยาวๆ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณครูพาไปเลย เข้าแบบฝึกหัดเลยค่ะ ดูความหมายก่อนนะคะ คุณครูให้เศษส่วนมา เศษส่วนจำนวนหนึ่ง ให้ทำตัวส่วนให้เป็นเลข 10 หรือ 100 หรือ 1000 ก่อน แล้วจึงเขียนในรูปทศนิยม เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เดี๋ยว มีจำนวนอะไรบ้างที่คูณกันได้ 10 100 หรือ 1000 เด็กๆช่วยตอบครูหน่อยค่ะ จำนวนแรกทางซ้ายมือ อะไรคูณกับอะไรคะ
2 คูณ 5
2 คูณ เท่ากับ
10
10 หรือ 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ เท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่าเนาะ ต่อไปทางด้านล่างลงมาค่ะ 4 คูณกับอะไรคะ
2คูณ 5ค่ะ
4 คูณ 25เท่ากับ 100
เท่ากับ 100 หรือ
100
25
10ค่ะ
25 คูณอะไร
คูณ 4
คูณ 4 ก็จะเท่ากับ 100 เช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะจำนวนที่
100
3
20 คูณ 5
20 คูณ 5 เท่ากับ
20 คูณ
25เท่ากับ100ค่ะ
100 หรือ
5 คูณ 20
เท่ากับ
100
100 ต่อไปค่ะทางด้านขวามือ 5
50 คูณ 2
คูณ ค่ะเท่ากับ 100 ค่ะ
50 คูณ 2 หรือ 2 คูณ 50
50คูณ 2เท่ากับ 100
เท่ากับ อะไรคะ
100
100 ต่อไปค่ะ
กับ 100
8 คูณกับ
10คูณ2เท่ากับ100ค่ะ
8 คูณอะไรคะ
50
8 8 ค่ะ 8
100
8 คูณ 125 เท่ากับ
125
1 อะไรคะ
1000
1,000 และจำนวนสุดท้าย
120
250 คูณ
คูณ100
คูณ 4
เท่ากับ 1,000
1000
1,000
เด็กๆมองจำนวนทั้ง 6 จำนวนนี้ไว้นะคะ เราจะนำไปใช้ในแบบฝึกหัด
150
สังเกตก่อนสังเกต ติ๊กตอก ติ๊กตอก
คูณ 4
ให้เวลาจำ ให้เวลาสังเกตค่ะ
1,000
ทั้ง 6 จำนวนนี้ พอได้ไหมคะ พอได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะ ต่อไปครูเข้าโจทย์เลยนะคะ
ค่ะ
ไปเลยเนาะ
ค่ะ
ไป ตัวอย่างแรก เศษอะไรคะ เศษ
เศษ3ส่วน5
3ส่วน5วิธีทำนะคะดูนะคะวิธีทำลอกโจทย์1ครั้งเหมือนเดิม เท่ากับนะ ตัวส่วนเป็น10 100หรือ 1000 หรือยังคะ
เป็นสาม
เป็นยังคะเลข5
ยังครับ
เป็นยังนะคะ
ยัง
ยังเราก็มาดูที่เลข5คูณอะไรนะเท่ากับ10 5คูณอะไรคะ
5 คูณ 2
คูณ 2เพราะฉะนั้นเราก็เอาตั้ง
สอง
ยังค่ะ
ต้น 5คูณ2เท่ากับ10เห็นไหมคะครูใส่ไว้ให้ด้วยใจดีไหมคะ ใจดีต่อไปเราก็นำ 3ส่วนเศษ3ส่วน5ตั้งต้นแล้วคูณด้วยอะไรคะ
คูณสองค่ะ
คูณด้วยเศษ อะไรคะ
สอง
เศษ2 ส่วน
เศษสองส่วนสอง
เศษ
สองส่วนสอง
เศษ2ส่วน2คุ้นไหมคะเหมือนเราเคยทำมาไหมคะ คุ้นไหม
คุณครับ
คุ้นบรรทัดต่อไปเราก็ทำการคูณเศษกับเศษส่วนกับส่วนนะคะ3คูณ2จะได้เท่าไหร่คะ
ส่วนสอง คูณค่ะ
3 2
หก
6 5 2
10
10จะได้เป็นเศษ 6 ส่วน10ตรงนี้
หกค่ะ
ส่วน 10
นักเรียนงงไหมคะ
ไม่
งงไหมคะมีใครสงสัยไหมคะยกมือถามได้เลยค่ะ สงสัยตรงไหนไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่พอเราได้เศษ6ส่วน10แล้วเราก็ทำให้เป็นทศนิยมโดยเราจะนำเลขอะไรมาใส่ก่อน เลขอะไรคะ
10
ตัวเศษหรือเลข
หก
6เราจะนำ6มาใส่ก่อนแล้วเราก็ไปดูที่ตัวส่วนตัวส่วนเป็น10 0กี่ตัวคะ
หนึ่ง
1ตัวเป็นทศนิยม
หนึ่งตำแหน่ง
1 ตำแหน่งใส่จุดได้เลยไหมคะ
หนึ่งตำแหน่ง ได้
ได้เลย
ใส่จุดได้เลยแล้วก็เพิ่ม0ไปอีก 1ตัวเพราะฉะนั้นเศษ3ส่วน5จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
ได้เลย ศูนย์
ศูนย์จุด
0.6
ค่ะ
ถูกต้อง สงสัยงงไหมคะงงไหมข้อนี้
ไม่งง
ถ้าเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ เศษ1ส่วน4ให้นักเรียนคิดก่อนว่า4คูณกับอะไร คิดก่อนนะ คิดก่อนได้ไหมคะได้ยัง
ยัง
ได้ยัง4คูณกับอะไรคะ
สี่คู่กับหนึ่งหนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง
4คูณกับ1เหรอคะ มาดู4คูณกับอะไรนะได้100 4คูณกับอะไรนะ
คูณ25 ค่ะ
สี่คูณกับ 25
4คูณ 25เพราะฉะนั้นเราก็จะนำเศษ1ส่วน4คูณด้วยเศษอะไรคะ
ห้า เอ็ด 25
เศษ 25ส่วน25ต่อไปข้อที่2ค่ะตัวเศษคูณตัวเศษ25
ห้า
1
ห้า
25 25 4
100
100
100จะได้เป็นเศษ25ส่วน100ต่อไปเรามาทำเป็นทศนิยมเราจะนำอะไรมาใส่ก่อนคะ
25
25มาใส่ก่อนแล้วไปดูที่ตัว
25 ส่วน
หนึ่ง
ส่วนเป็น
ส่วน
ส่วน
100 0กี่ตัวคะ
สองตัว
สอง
2 ตัวเป็น
ครับ
หนึ่ง
ทศนิยม
สองตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
2 ตำแหน่ง25มีกี่ตัว
สองค่ะ
สอง
ใส่อะไรได้เลยคะ
จุด
ศูนย์
ใส่จุดไปเลยแล้วเพิ่ม
ศูนย์
ศูนย์
0เพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน4จะเท่ากับ
ศูนย์
0.25ค่ะ
อะไรนะคะ0จุดอะไรนะ
0.25
อีกทีค่ะ
.025
0.
สอง
25
โอเค 0.25 นะคะไม่อ่านว่า 0.25 นะคะอ่านว่า 0.25 ต่อไปตัวอย่างต่อไปค่ะ เศษ5ส่วน8ลอกโจทย์1ครั้งวิธีทำเราไปดูที่ตัวไหนก่อนคะ เลขอะไร เล
หนึ่งแปด
ข8 8คูณอะไรนะเท่ากับ 1,000 ได้ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดสิ8คูณอะไรนะ ครูบอกให้เลย8คูณอะไรคะ
8 คูณ125ค่ะ
8คูณ
หนึ่ง
125จะเท่ากับ
1,000 ค่ะ
หนึ่งพัน
1,000 เพราะฉะนั้นเราก็จะนำเศษ5ส่วน8นะคะจากโจทย์เอามาคูณด้วยเศษ
125
ส่วน
125
125
ส่วน125
125
เท่ากับ ช่วยครูคิดหน่อยค่ะ125คูณ5เท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่อ่ะช่วยครูคิดหน่อยค่ะเร็วกระดาษดินสอเร็วค่ะช่วยกันตั้งคูณหน่อย125คูณ5ค่ะ ลืมไปแล้วมั้งคะเนี่ยตั้งคูณยังไงเนี่ยลืม
ไม่อันนี้
125ตั้งค่ะคูณ5เร็วค่ะ เร็วเร็วเร็ว
25
เท่าไหร่นะคะ
625
ถูกต้องค่ะ625 625ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ
ส่วน
ส่วน
ด้วย
ฮะ ส่วนด้วย อะไรคะ
ส่วน
แปด
ส่วนด้วย
หนึ่งพัน
1
1,000
1,000ต่อไปเรามาทำเป็นทศนิยมบ้างเราจะนำตรงไหนมาใส่ก่อน
หนึ่ง
หก
เอาอะไรมาใส่คะ
เศษ
ห้า
เศษ
625ใช่ไหมคะมาใส่ก่อนแล้วไปดูที่ตัว
เจ็ด หกร้อย ห้า ส่วน
ใส่
สาม
ส่วนคือ 1,000 ศูนย์กี่ตัว
สาม
สาม
สามตัวค่ะ
3 ตัวเป็นทศนิยม
สามตำแหน่งตำแหน่ง
3 ตำแหน่ง125มีแล้วกี่ตัวคะ
สามค่ะ
สาม
3ตัวเราใส่เลยได้เลย
จุด
ใส่จุด
ใส่จุด
จุด
ใส่จุดแล้ว
ใส่ศูนย์
เพิ่
ลง
ศูนย์
ศูนย์
มศูนย์เข้าไปเพราะฉะนั้นเศษ5ส่วน8จะเท่ากับ
ใส่ศูนย์
0.62ค่ะ
0.625
โอเค 0.625 ต่อไปตัวอย่างสุดท้าย เศษ3ส่วน50ลอกโจทย์1ครั้งเท่ากับต่อไปดูที่ตัวไหนคะ วงกลมที่เลขอะไร
ส่วน
เลข
เลขส่วน
10
5 50 10คูณอะไรนะ50คูณอะไรคะ
100 1025
สอง
50คูณอะไรคะ
50คูณสองค่ะ
50 คูณ2
ศูนย์
สอง
เท่ากับเราจะนำเศษ3ส่วน50มาคูณด้วยอะไรคะเศษ
สอง
แต่สองส่วนสอง
เก่งมากเศษ2ส่วน2เท่ากับค่ะตัวเศษคูณตัวเศษ3คูณ2ได้
หก
6
หก
หก
ส่วนด้วย
100
100ต่อไปทำเป็นทศนิยมค่ะเอาตัวอะไรมาใส่
หก
หก
เอา6มาใส่แล้วไปดูที่ตัวไหนต่อคะ
หก หนึ่งที่ได้
100
ตัวส่วน
เจ็ดเอ้ยตัว
ร้อย
คือเลข 100
ศูนย์
ร้อย
100 0กี่ตัว
สอง
สอง
2ตัวเป็นทศนิยม
สอง สองตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
2 ตำแหน่ง6 มีอยู่กี่ตัว
สองตำแหน่ง
หกมีอยู่หนึ่งตัว
6มีอยู่1ตัวทำอย่างไรให้เป็น2
มีหนึ่งตัว
เติมศูนย์
เติมศูนย์
เพิ่ม 0ทาง
มือ
ซ้าย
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 เพิ่ม0ทางซ้ายครบแล้ว2ตัวทำไงต่อ
ใส่จุด
จุ
ใส่
ใส่
ด
จุดแล้วทำไงอีกคะ
จุด
เพิ่มศูนย์
ใส่
เพิ่ม 0
ค่ะ
เพิ่มศูนย์
ไปอีก 1
ศูนย์
ลงไปหนึ่งตัว
ตัวเพราะฉะนั้นเศษ3ส่วน50จะเท่ากับ
ศูนย์จุด
0.06
0.06
0.06
0.06 โอเค ยากไหมคะ
ไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยากงั้นเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าเปิดแบบฝึกหัดหน้า65ค่ะ ทุกคนเปิดตามเลย แล้วนักเรียนพิจารณาซิ มีทั้งหมด6ข้อข้อไหนที่นักเรียนคิดว่าทำไม่ได้หรือติดตรงไหนอะไรยังไงถามคุณครูตอนนี้เลยค่ะ ทุกคนเปิดยังคะแบบฝึกหัด
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วเนาะ เดี๋ยวคุณครูเปิดหน้านี้ให้ดูใหม่ มาดูหน้านี้ละกัน
หกข้อ
โอเคไหมคะคุณครูมีให้แล้วนะเนี่ย
สี่ค่ะ
ข้อ1ช่วยกันตอบก่อน เศษ4ส่วน5จะคูณด้วยอะไร จดเลยก็ได้นะคะเอาดินสอมาจดไว้ก่อนก็ได้นะคะเศษ4ส่วน5คูณด้วยอะไรดีคะ มานักเรียนทำงี้ วงที่ตัวส่วน ข้อ1วงที่ตัวส่วนค่ะส่วนคือเลขอะไรคะ
เลขห้าค่ะ
เลข
ห้า
5วงเลข5ไว้ก่อนที่โจทย์ เด็กๆวงเลข5ไว้ก่อน
โทรศัพท์แม่
วงยังคะดินสอนะคะใช้ดินสอนะ ดินสอวงที่เลข5 5คูณอะไรดีคะ
คูณสอง
คูณ
ห้าคูณ
คูณสองค่ะ
สอง
เขียนเลข2ไว้คูณ2คูณ2ต่อท้ายไหมค่ะ วงที่เลข5แล้วคูณด้วย2งงไหมคะงงไหม ทันไหมคะ
ทันค่ะ
โอเคครูไปข้อ2เลยนะ2ตัวส่วนคือเลขอะไรคะ
20
20
20วงที่เลข 20วงไว้ค่ะวงที่ตัวส่วนไว้20แล้วมาดูที่สไลด์ของคุณครู20คูณอะไร
25
คูณห้า
20 คูณ 5
ค่ะ
คูณอะไรนะคะ คูณอะไรนะ
5
คูณ5 ใส่คูณ5ไว้คูณ5ต่อท้ายไว้
5
ที่เหลือนักเรียนไปทำเองนะคะ ทำได้เนาะวิธีทำ
ค่ะ
ต่อไปข้อ3ค่ะข้อ3ตัวส่วนคือเลขอะไรคะ
25
วง25 ไว้25คูณอะไร
25
15 คูณ4
สี่
คูณ4ใส่เลข4ไว้นะ ต่อไปค่ะข้อ4ตัวส่วนคือเลขอะไรคะ
ตัวส่วนคือเลข 8 ค่ะ
แปด ค่ะ
เลข8 8คูณอะไรดีคะ
8คูณ 125
125
8คูณ125เขียนไว้นะใช้ดินสอนะคะเพื่อไม่ให้มันสกปรกหรือเลอะเทอะเพราะว่าเราใช้ปากกาเนี่ยเราต้องเขียนผิดแน่นอน เนาะใช้ดินสอดีกว่าลบง่ายที่สุด ต่อไปข้อ5ค่ะตัวส่วนคือ
125ค่ะ
125
120คูณอะไรคะ
คูณ8ค่ะ
คูณ
ค่ะ
8 ค่ะ
8ถูกต้องเขียนไว้นะคูณ8และต่อไปข้อ6ค่ะตัวส่วนคือ
250
250
ค่ะ
250คูณอะไรดีคะ
คูณ 4ค่ะ
คูณ 4ค่ะ
คูณ4ทันไหมคะมีใครไม่ทันตรงไหนอย่างไรถามมาเลยค่ะ พอจะทำแบบฝึกหัดของคุณครูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ ง่ายมากๆเลยเนาะ ง่ายไหมคะ อันนี้คุณครูไม่แชร์นี่แล้วนะคะ PowerPoint แล้วนะ เราจะมาเปิดหน้ารวมโอเคมีใครสงสัยตรงไหนอย่างไรอยากพูดคุยกับคุณครูมีไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้ 9:25 เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงเราจะได้มีเวลาไปทำการบ้านเนาะเราก็จะได้ส่งในชั่วโมงนี้เลยคุณครูก็ไม่อยากให้นักเรียนมีงานเยอะหรือไม่อยากไปรบกวนเวลาชั่วโมงอื่น อยากให้เสร็จภายในชั่วโมงนี้ของคุณครูเลยเสร็จส่งปั๊บจบงานเราก็จะไม่ค้างเนาะ เราต้องขยันหน่อยถ้าเราไม่ขยันเราจะไปสะสมทีเดียวมันเยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะทำทันไหม ไม่ทันแล้วเราทำให้เราขี้เกียจถูกไหมคะ
ทัน
แบบไม่อยากทำแล้วอะงานเยอะมากเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทางที่ดี เรียนปุ๊บทำงานส่งปั๊บจบไม่มีอะไรค้างแน่นอน ทานข้าวกันหรือยังคะ
ยัง
ยังค่ะ
ยัง
ยังค่ะ
ยัง แล้ว
มีอะไรสงสัยไหมคะอยากสอบถามอะไรมีไหม
ไม่มีค่ะ
แบบฝึกหัดคิดว่าถูกทุกข้อไหมคะ ถูกไหม
โอ้โห
ถูกทุกข้อ สู้ๆนะคะ เราต้องถูกทุกข้อ6ข้อนี้ห้ามผิดเลยนะคูณดีๆนะคะอย่าผิดนะ คูณดีๆแล้วก็ใส่ทศนิยมดีๆดูว่ามันมีกี่ตำแหน่งเนาะ
มันเรียนแบบออนไลน์ไง
โอเคยังคะ
เรียนแบบเปิดกล้อง
จะไปทำแบบฝึกหัดหรือยัง
ค่ะ
ครับ
ทำไหมทำเลยเนาะ เราจะได้ไม่เสียเวลา6ข้อนี้ง่ายมากๆเนาะ โอเคนะคะ ไม่มีใครสงสัยตรงไหนนะ จะได้ทำการบ้านกัน
อืม
โอเคค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะจากกันนี้ก่อนที่จะหมดวิชาคณิตศาสตร์ทำอย่างไรก่อนคะ
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
สู้ๆนะไปค่ะ ไปทำงาน แล้วเจอกันใหม่วันพฤหัสนะคะ โอเค
ค่ะ
9 โมงเหมือนเดิม โอเคค่ะ
เออ